ครับสวัสดีครับอันนี้ผมมาจากบริษัท MT Innotech จำกัดนะครับครับเดี๋ยวขออนุญาต ข้ามไปเลยนะครับ อันนี้บริษัท MT Innotech จำกัดของเรานะครับก่อตั้งขึ้นโดยคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ โดยบริษัทของเราเนี่ยมีโรงงานที่ผลิต ตัวชุดตรวจเป็น Strep Test นะครับ แล้วก็ยังมีตัว product อื่นๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปสไลด์ถัดไปนะครับ โดย ทางคณะเทคนิคการแพทย์ของเราเนี่ยมีโรงงานต้นแบบนะครับที่อยู่ภายในคณะเลยนะครับ ก็จะรับตั้งแต่ ผลิตตัวชุดตรวจเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำรวมถึง การที่ มีผู้ประกอบการท่านใดอยากจะ OEM ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ โดยที่เราก็จะรับ OEM ด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วน product ของเรานะครับของบริษัทของเราเนี่ยก็จะมีตัวชุดตรวจที่เป็น leptospirosis นะครับแล้วเป็นชุดตรวจ MT Pro Check พร้อมด้วยตัว Dengue NS1 นะครับแล้วยังมี MT PET Easy Test กับในส่วนของ MT VVOS แล้ว